รัฐบาลเร่งแก้ปัญหาแรงต้านการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ 21 ค่ะ โดยเปิดเวทีกลางเชิญชวนทุกฝ่ายร่วมกันหารือที่ทำเนียบรัฐบาลในวันศุกร์ที่ 20 กุมภาพันธ์นี้ พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่ากรณีที่มีกลุ่มประชาชนส่วนหนึ่งยื่นหนังสือเรียกร้องให้รัฐบาลทบทวนการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ 21 นั้น รัฐบาลมีความห่วงใยต่อเรื่องนี้ เพราะที่ผ่านมาข้อมูลการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมที่ประชาชนได้รับมีอยู่ 2 ด้าน ซึ่งตรงกันในบางเรื่องและไม่ตรงกันในบางเรื่องค่ะ ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความชัดเจนและรอบคอบในการดำเนินงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติและประชาชน รัฐบาลจึงได้หารือกับทุกหน่วยงาน เห็นตรงกันว่าจะจัดให้มีเวทีกลาง โดยเชิญทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องและประชาชนทุกภาคส่วน ร่วมเวทีกลางนี้ ซึ่งจะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ 20 กุมภาพันธ์นี้เวลา 9:30 น.ที่ตึกสันติไมตรีหลังนอกทำเนียบรัฐบาล นอกจากนี้รัฐบาลได้ปรึกษากับกระทรวงพลังงานแล้วมีความเห็นร่วมกันที่จะขยายเวลาการยื่นแสดงจำนงสำรวจและผลิตปิโตรเลียมออกไปก่อน ส่วนจะขยายเวลาถึงเมื่อใดนั้น กระทรวงพลังงานจะพิจารณาความเหมาะสม และประกาศต่อสาธารณะต่อไปค่ะ